เฉิงเฉิงข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน หล่อไม่พอตกรอบ
น้ำเดือดเกินไป ตกรอบ
ข้าก็กะว่าอย่างดีแล้วนะตกรอบได้ไง
ซอกเล็บมีขี้ดินตกรอบ
เฮ้ย
ฉากรองไม่สะอาด ตกรอบ
จะเอาดีไปถึงไหนเนี่ย
โอ้โอ้
อ๋อเออ
รังแคบนศีรษะเจ้าล่วงลงไปในแก้วแล้ว
อ๋อ
ตกรอบ
หา มองเห็นได้ยังไง เฮ้ยนี่เจ้า
ขอประทานอภัยด้วย
อะไรของเขากันเนี่ย ไม่สร้างข้อผิดพลาดให้ตัวเองบ้าง
ชงชาล้นเกินไปตกรอบ
อืมดูท่าแล้วเจ้าหนุ่มเจ้าปัญหาคนนี้ไม่อยากให้ม่อเหลียนเฉิงผ่านมากกว่าข้าอีกต้องพึ่งนายแล้วนะ
โอ้ยโอ้ นี่ โอ้ย
บังอาจนะม่อเหลียนเฉิงไม่รู้จักมารยาท ตกรอบ
อ้าวตกง่ายๆ
ข้าหลงคิดว่านี่คือการทดสอบวิธีชงชาคิดไม่ถึงจะเป็นการทดสอบมือและร่างกาย
ราดข้าเปียกทั้งตัวเช่นนี้ยังจะพูดแซะข้าเป็นในในอีก ล่วงเกินผู้ที่สูงสักกว่ารีบไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้
โอ้ ตายแล้วโอ้ยองค์หญิงองค์หญิง ท่านท่านเป็นอะไรไป ท่านกับข้าต่างรู้กันดีว่าเขาน่าเป็นคนของฮ่องเต้เหตุใดจึงเอาความผิดขี้เป็นติ๋วแค่นี้เพื่อทำให้ฮ่องเต้พิโรธด้วยเฮ้ย
ความหมายของใต้เท้าซูคือไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องถูกเลือกเหรอ
ถูกเสมอห้ามตัด
ข้าเป็นองค์หญิงที่ใจกว้างพอ ขอเพียงม่อเหลียนเฉิงปฏิบัติเปลี่ยนชุดให้ข้าข้าจะยอมอภัยให้ หาชุดสะอาดมาเปลี่ยนให้ข้า
คือว่า
คำสั่งขององค์หญิงเหลียนเฉิงไม่กล้าฝ่าฝืน
ว่าง่าย
เกิดอะไรขึ้น
เรือนจิ้งอี
เฉิงเฉิงข้าทำเองไม่เรียบร้อยท่านเข้ามาช่วยหน่อยเถอะ
ชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดเกินงามองค์หญิงโปรดอย่าเรียกข้าเช่นนี้เลย
ท่านไม่รู้จักข้าจริงเหรอ
แน่นอนว่าข้าน้อยรู้จักองค์หญิงรอง
ทำให้ฉันร้อนใจจริงๆ ก็ไม่เหมือนเสแสร้ง แล้วก็ไม่เหมือนลืม หรือว่าเหมือนกับครั้งก่อนเขาเป็นเพียงม่อเหลียนเฉิงในโลกคู่ขนานแห่งนี้ เฉิงเฉิงเคยถูกลอบแทงทำให้มั่นใจก่อนดีกว่า ข้าเห็นว่าชุดของท่านก็เปียกไม่สู้มาเปลี่ยนด้วยกันเถอะ
นี่องค์หญิงกำลังแทะโลมข้าเหรอ
พูดอะไรของเจ้า ข้าจะแทะโลมเจ้าด้วยเหตุอันใด ข้าน่ะกำลังเป็นห่วงเจ้า หรือว่าเจ้ามองไม่ออกเหรออุ๊ย ถอด ถอดเร็วเช่นนี้เลย
องค์หญิงไม่ได้อยากเห็นเหรอ แล้วเหตุใดจึงเขินอายล่ะ หากองค์หญิงเมตตาข้าน้อย ไม่นำเรื่องนี้ ไปบอกใครอื่น ข้าน้อยก็ ไม่ถือสา หากจะให้องค์หญิงดู
วางใจเถอะ ไม่บอกแน่นอน ไม่ใช่เฉิงเฉิงจริงด้วย
เมื่อครู่เหมือนนางจะพูดเสแสร้ง ตอนนี้ก็ยังอยากตรวจสอบร่างกายข้าอีก หรือว่านางจะรู้อะไรนะ
ขอโทษด้วย ข้าเปลี่ยนเสร็จแล้วข้าไปก่อนนะ
องค์หญิงจะรีบไปไหน
จะวางใจเถอะคิดซะว่าไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกันข้าไม่พูดเจ้าก็ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงแค่นะ
เมื่อครู่ตอนที่อยากให้ข้าเปลี่ยนชุด องค์หญิง ไม่เหมือนว่าจะเป็นคนที่ใส่ใจชื่อเสียงคนอื่นเลยนี่นา
ข้าให้เจ้าเปลี่ยนชุดไม่ได้ให้ถอดให้ดูสักหน่อย
องค์หญิงกำลังตามหาอะไรไม่สู้ หาต่อดูอีก
ไม่ต้องแล้ว ข้าจำผิดคนนะ
ดูท่าว่าองค์หญิงกำลังตามหาอะไรอยู่จริงๆ
ตามหาความเร้าใจข้าตามหาความเร้าใจไม่ได้เหรอขอให้เจ้าได้เป็นทองเฮาในเร็ววันข้ารีบร้อนตามหาคนไปก่อนแล้ว เอ้า ประตูละ ประตูหาย เฮ้ย ไปละ
องค์หญิงเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเหรอฉะนั้นพวกเรารีบไปเถอะบรรดาโฉมงามกำลังรอการทดสอบอยู่เออแต่ว่าคุณชายม่อล่ะ
อืมน่าจะเปลี่ยนชุดอยู่ในนั้นนะ ฉะนั้นข้าขอตัวก่อนละ
เขาไม่ต้องเปลี่ยนชุดนี่ ในการคัดเลือกโฉมงามที่ตำหนักต้องเปลี่ยนชุดตรวจร่างกายก่อน แล้ว
เปลี่ยนชุด ตรวจร่างกาย
อ่ะ
โฉมงามทุกคน
อ่าฮะ
ถอดหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
เกลี้ยงโพดเลยล่ะเออ
โอ้
นี่คือกฎเกณฑ์เจ้าค่ะเพราะเกรงว่าพวกเขาจะพกพาอาวุธแน่นอนก็ต้องดูว่าพวกเขามีจุดบกพร่องหรือไม่ข้างในข้างนอกต้องตรวจสอบทั้งหมด
อ๋อ ทั้งนอกทั้งใน ตรวจดูทั้งตัว อืมดี ถ้าได้เห็นเส้นกล้ามเนื้อเหนือร่องขาสักหน่อยคงจะฟินน่าดู มุมนี้ไม่ชัด
เฮ้ย เฮ้ย
ไปดีกว่าโทษที เมื่อเหลียนเฉิงจะทำอะไรนะ โอ้ไปไหนกำลังฟินเลย เจ้า
องค์หญิงมาทำอะไรที่นี่
ก็กำลังคุ้มกันอยู่ข้างนอกนะสิ
คุ้มกันเหรอ จำเป็นต้องให้องค์หญิงคุ้มกันด้วยตัวเองเลยหรือไง
อะไรล่ะข้าไม่ได้กินข้าวบ้านเจ้าซะหน่อยมีสิทธิ์อะไรมายุ่ง
ในเมื่อจะคุ้มกัน แล้วทำไม ถึงต้องแอบมองด้วย
กวนใจไม่แผ่วเลยอยู่ให้ห่างข้าหน่อยข้าอารมณ์เสียอยู่
เจ้าเคยซักผ้าทำอาหารตอนไหนกันมีบ่าวรับใช้ทำให้ตลอด
ท่านก็อยู่ให้ห่างข้าหน่อยข้าอารมณ์เสียอยู่ จะเป็นอะไรไป
ฐานเอ๋อ ฐานเอ๋อ
เฉิงเฉิง เป็นท่านจริงเหรอ นี่ท่านเป็นอะไรไป เฉิงเฉิงข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน เฉิงเฉิง เหตุใดเฉิงเฉิงเหมือนจะไม่รู้จักข้าอีกแล้วล่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ในเมื่อเป็นเฉิงเฉิงจริงต้องไม่ให้เขาผ่านการคัดเลือก
อุ้ย องค์หญิงไม่เป็นไรนะเจ้าค่ะ คุณชัยโม่ ในเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วก็ตั้งใจเตรียมการคัดเลือกที่ตำหนักเถอะ องค์หญิงไม่เป็นไรก็เชิญทางนี้เจ้าค่ะ
ดูท่าแล้วขอเพียงช่วยซูจิงหยวนสักแรงก็พอแล้ว
เฮ้ยไม่ดีเรื่องเข้าไปเร็วเข้า